สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องโบอีกแล้วนะคะ ที่คูโบต้าบ้านดุงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะน้องโบก็จะพามารีวิวนะคะรถ แอล สี่สิบ มือสองนะคะค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ค่ะส่วนที่ร้านคูโบต้าบ้านดุงของเรานะคะ ก็จะมีทั้งรถมือหนึ่งมือสองนะคะค่ะ สามารถผ่อนดาวได้นะคะ ออกผ่านธกสได้ค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ที่คูโบต้าบ้านดุงของเราก็รับตีเทิร์นรถไถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้ออื่นนะคะ หรือว่าคูโบต้าเก่านอกนะคะ เราก็รับตีเทิร์นเหมือนกันนะคะ ให้ราคาสูงค่ะ ค่ะอ่าก่อนที่จะไปดูรถกันนะคะอ่าน้องโบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโบจะมาอัปเดตโปรโมชั่นรถอ่าแล้วก็ให้ดูรถกันเรื่อยๆนะคะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะคะ ไปกันเลยจ้าค่ะนี่ก็เป็นอ่าสี่สิบแรงมือสองนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ ที่ยังไม่ตรวจเช็คยังไม่ปรับสภาพอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถปีหกสองค่ะลูกค้านะคะค่ะอ่ารถคันนี้นะคะก็จะดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะค่ะอ่าผ่อนอยู่หกปีนะคะ ค่างวดจะตกปีละอ่า เก้าหมื่นแปดพัน นะคะค่ะอ่าอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับรถนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ก็จะมีใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหนึ่งตัวนะคะค่ะ อันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะ สมมติว่าลูกค้าจองแล้วนะคะ ทางร้านนะคะถึงจะนำรถลูกค้านะคะ ไปตรวจเช็คสองร้อยจุดให้ปรับสภาพทำสีเก็บรายละเอียดนะคะ ซื้อไปแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะคะค่ะ รับประกันอ่าเก้าเดือนนะคะ หรือว่าห้าร้อยชั่วโมงค่ะค่ะ อันนี้คือเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะค่ะ หลังจากลูกค้าจองแล้วนะคะ เราถึงจะนำรถลูกค้านะคะ ไปตรวจเช็คสองร้อยจุดให้ ปรับสภาพทำสีเก็บรายละเอียดให้นะคะค่ะ เอกสารในการยื่นเรื่องนะคะ ลูกค้าก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ใช้เพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชน คนซื้อคนค้ำแล้วก็เบอร์โทรแค่นั้นนะคะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นคันนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะคะ โปรเฉพาะอ่าสองวันนี้นะคะค่ะ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเป็น แอล สี่สิบ คันนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาติดต่อเข้ามาหาโบวี่ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า นะคะอ่าเบอร์ไลน์น้องโบก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า นะคะค่ะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ ค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะโบวี่และก็คูโบต้าบ้านดุงนะคะ แล้วก็ แอล สี่สิบ คันนี้นะคะ ต้องขอลาลูกค้าไปกันก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย